สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการโทรทัศน์วัฒนธรรมที่เคารพครับ วันนี้เรายังอยู่กับงานมหกรรมวัฒนธรรมภาคเหนือนะครับซึ่งจัดที่กำแพงเพชรในฐานะที่กำแพงเพชรเป็นเจ้าภาพนะครับสิบหกจังหวัดภาคเหนือได้มอบให้กำแพงเพชรเป็นเจ้าภาพในวันที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับซึ่งเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเลยเราจัดที่ลานอนุรักษ์วัฒนธรรมนะครับ เราได้ชมจังหวัดต่างๆมาพอสมควรแล้วนะครับคราวนี้มาชมผลงานของจังหวัดกำแพงเพชรเราบ้างนะครับอำเภอที่ผมอยากจะนำเสนอท่านคือ ลานกระบือ ลานกระบือนั้นมีคำลานกระบือนี่ของกำแพงเพชรนะฮะมีคำขวัญว่า แหล่งน้ำมันสิริกิติ์ผลิตก๊าซธรรมชาติพุทธศาสตร์ลือเรื่องเมืองแห่งคุณธรรมเลิศล้ำความสะอาด อำเภอลานกระบือนั้นนำเสนอเพลงฉ่อยเพลงฉ่อยของลานกระบือนั้นโอ้ท่านผู้ชมครับเป็นเป็นเพลงฉ่อยเดิมๆจริงๆโบราณจริงๆแล้วค่อนข้างที่จะ สองแง่สองง่ามนะครับ ก็เป็นธรรมดาธรรมชาติของเพลงฉ่อยนะครับจะต้องมีลักษณะอย่างนี้แหละครับจะต้องมีเรื่องราวของ ของการพูดถึงเรื่องเพศบ้างอะไรบ้างโต้ตอบกันระหว่างหนุ่มสาวชายหญิงนะครับเรื่องเป็นการสนุกสนานไม่ถือว่าเป็นเรื่องหยาบคายแต่ประการใดนะครับเพราะว่าเป็นธรรมชาติของเพลงฉ่อยนะครับต้องเป็นอย่างนี้ฮะถ้าไม่เป็นอย่างนี้แล้วไม่เรียกเพลงฉ่อยครับลองชมดูสิครับ
ประนมหาดนมัสการเกิดประสานเหนือกล่าวเอ่ย ไหว้พระไหว้เจ้าเป็นมงคลชัย
เป็นมงคลใจ
ไหว้พระพุทธเลิศล้ำไหว้พระธรรมเลิศลาไหว้สาวกสัมมา พระสงฆ์ทั่วไปลูกจะไหว้บังคมองค์พระปฐมสร้างโลกให้หมดทุกข์คลายโศกมีแต่ความแจ่มใสไหว้อินสวนเนื้ออาจบนไกลลาดสิงคอนเนื้อ
แล้วสิ่งขอน
ไหว้นาลายสี่ก้อนที่ท่านเป็นใหญ่
เอ แล้วเป็นใหญ่
ไหว้ราชวงศ์จักรีพระบารมีปกเกล้าภูมิพลจอมเจ้าที่เราเถิดไว้ไหว้บิดรมารดาที่เมตตาลูกน้อยไหว้แม่ครูเพลงฉ่อยที่ท่านสอนให้โปรดจงโดลบันดาลให้เชี่ยวชาญเชิงกลอนจะจดจำคำสอน ขอพรคุ้มภัยเอ่ยแล้วคุ้มภัย
ไว้ พระลำลาหลวงพ่อคำพ่อกลับลำแม่ท่านล่วงลับสู่สวรรคาลัยไหวพระอินทร์พระพรหมยมไม่ยักไหวเทวาอารักษ์และท่านจะกราบไหว เจ้าป่าเจ้าเขาทั้งแนวเนาพนาลูกขอไหวบูชาปู่เจ้าสมิงพราย
และสมิงพราย พอแต่งตัวเสร็จสับแล้วขยับขยื่นรีบลงจากเรือนด้วยทันใด พอลงบันไดถึงดินยืนตีนคู่เหลือบตามองดูทั้งขวาซ้ายแล้วเดินเข้าตรอกออกจากบ้านได้ยินเสียงประสานเอ๊ะนั่นเสียงใคร ใครหนอใครหนาเอ๊ะใครมาหาฉันทำไม จะเป็นคนหรือใครจะเป็นควายหรือวัวไม่เห็นหน้าเห็นตัวไม่รู้ว่าใครจะมาธุระหรือว่ามาปะปังร้อนเย็นเป็นอย่างก็อะไรใครเรามาลองทักและไต่ถามใครเรามาลองทักและไต่ถามว่าลูกอีนินกินลำตัวอะไร
ไม่ใช่ลูกอีนินกินลำจะหรือว่าอะไร ไม่ใช่ลูกอีนินหรือว่ากินรำนั่นมันไอ้ดำไอ้แดง โอ้ เอชา ชาชา ชาน้อยแม
ไอ้ค่อควันมันมาจากแขวงเจ้าหรืออุทัยไอ้คอควันมันมาจากแขวงไอ้ขี้ขยงเดินขวางยังไม่จะโขกกันเสียให้ล้างก็กระจายยาเอชา เอชา ชา ชาชาชา น้อยแน
และแม่จะโขกเสียด้วยแรงเชี่ยวให้กระจาย แม่จะโขกเสียด้วยแรงและพ่อจะวางเสียด้วย พอจะวางซะด้วยเขี้ยวให้รางทะลุรูเดียวน้ำไหล
ชา เอชา ชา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 น้อยแน่
ให้ล้างทะลุรูเดียวเที่ยวน้ำเข้าไหลให้ล้างทะลุรูเดียวเขาว่าเขียวแกไม่คมน้ำนายังแกไม่ดมหนออะไร และเห็นก็ยืนอยากอาปากยืนแย่และเห็นก็ยืนอยากอาปากยืนแย่ได้เลียแล้วคงไปแลก็ไกลๆ
เอชา ชา ชาชาชา น้อยแน่
ให้แม่ยืนและเชี่ยวเลยเห็นแต่ไกล ได้ยืนและเชี่ยวและแม่ก็งำพ่อไม่เงยมองใคร เลี้ยวเลี้ยวแลแลบางแง่งำงะอิหมอยปีอิหมีปะละอีนี่เป็นลูกใคร
เอชา เอชา ชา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  น้อยแน่
แกเอางั้นจะเหรอ
ไม่รู้จะไปยังไงแล้วครับแม่มึงเอ้ย
หอยปรีฝีปะแกไม่ทุลาก็ทุลังจะมาไหวฉันจะบางหรือก็มาไหว พวกแกลุดมอดลอดออกมาเห็นถามว่าแม่แกเป็น อย่างนี้หรือไงอย่ามากล่าวสมมุติพูดตอแหล
ช้าช้าช้าเล่นสูงมาเล่นสูง
อย่ามากล่าวสมมุติพูดตอแหลถามมันเป็นเหมือนของแม่แกบ้างไหม
อุ้ยท่านพี่น้องเอ้ยมันเล่นสูงเนี่ยมันเล่นสูง
ชา
สู้เขาสู้เขา
น้อยแน่
ถามว่าเหมือนของแม่แกบ้างไหมถามว่าเหมือนของแม่แกบ้างไหมแต่มันไม่เหมือนของแม่แต่ไปเหมือนของมา ไปเหมือนของแม่แต่ไปเหมือนของมาผีจ้างผีมาสู่เธอก็ไม่ได้
เอชา